ต้องถึง3ไลค์เลยในวันนี้ อนาจใจเหลือเกิน ต้องจริงจังกับการไปหาอุปกรณ์แล้วสินะ ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่ยังเพิ่งเข้ามา <laughs> โผล่เข้ามาไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรก อันนี้เป็นไลฟ์ที่มันโดนตัดเป็นไลฟ์ที่3ครับผม ความจริงช่วงตอนปลายปีที่ผ่านมาวันที่27 28วิ่งไปหาสายแลนอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ผมต้องใช้สายแลนยาวอยู่ประมาณ10เมตรครับผมแล้วก็5เมตร ซึ่งตอนนี้สายแลนมันหายากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มา สานต่อ quest ให้จบก่อน ยังไงไลฟ์เราก็จะไลฟ์ HonKai Star Rail ให้จบ วันนี้แน่นอนจะกี่ไลฟ์ไม่รู้ล่ะ <laughs> ตอนนี้ลองปรับ delay เพิ่มขึ้นแล้วเผื่อว่ามันจะทำงานได้ดีขึ้น ที่ quest อยู่ในโซนนี้โอเค เกิดอะไรขึ้นไลท์โดนตัดครับคุณโอ โหมาเป็นเพียบเลย ผู้บุกเบิกขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์พยายามอย่างหนักมาตลอดหลายวันน่ะ การวิจัยของสถานีอวกาศสำเร็จลุล่วงแล้วแต่ว่ายังมีเรื่องที่อยากจะรบกวนคุณอยู่เรื่องอะไรหรอ วางใจได้เรื่องนี้ไม่ยากหรอก ถ้าจะพูดได้ชัดคือเขามีเรื่องอยากจะให้เธอช่วยน่ะ เธอเองก็น่าจะมองออกแล้วกลิ่นอายและรูปลักษณ์บนตัวฉันคล้ายกับรูนเหมยมาก ผลงานสิ่งมีชีวิตที่นี่ชอบจำเราสองคนสลับกันน่ะ คุณคล้ายกับคุณรูนเหมยมากจริงๆเพราะแบบนั้นฉันเลยเคยตามคุณ ทุกคนคิดถึงเขามากมีผลงานสิ่งมีชีวิตบางตัวเรียกฉันเบาๆว่าหมาหมีด้วยซ้ำแต่เสียใจด้วยนะด้วยนะฉันไม่ใช่รูนเหมย ฉันอยากจะทำอะไรเพื่อพวกเขาเท่าที่สามารถทำได้ เธออยากให้รุ่นเหมยมาเยี่ยมพวกเขาเหรอ ถ้าเป็นไปได้คงจะดีที่สุดแต่ฉันคิดว่าด้วยนิสัยของเขาแล้วคงไม่กลับมาหรอก ฉันรู้ว่าเธอมีคนรู้จักในสถานีอวกาศมากมายเพราะงั้นต้องติดต่อกับรูนเหมยได้แน่ พวกเราอยากให้เธอช่วยถ่ายรูปสัก 2-3 ใบแล้วส่งรูปถ่ายให้เขานะ่ะ ฉันขอพูดเงื่อนไขก่อนแล้วกันต้องเอารูปคู่ของพวกเราส่งให้เขาด้วยนะ ฉันอยากรู้ว่าหลังจากที่เขากับเฮอร์ต้า ได้เห็นรูปนี้แล้วมีทีท่าแบบไหน แล้วก็ถ่ายรูปรวมของผลงานสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆไปด้วย เธอถ่ายไปให้เขาหลายๆใบหน่อยก็ได้ ต่อให้เจ้าตัวจะไม่อ่านไม่เป็นไรอย่างน้อยขอให้ได้ส่งความตั้งใจทุกคนไปก็พอไม่มีปัญหา งั้นรบกวนด้วย ขนมดอกวิสทีเรียและเพื่อนของลัมด้าดึงดูดสิ่งมีชีวิตมากมายเข้าใกล้ตัว เหมือนมันถูกอะไรบางอย่างบนตัวเขาดึงดูดหรืออาจจะเป็นความลุ่มหลง ไม่ได้ฉันจะยืนกลางอย่าแย่งซีน ลงภาพกราฟฟิตี้ได้ด้วยนะ โอเค8ใบเรียบร้อย เอ๊ะยังถ่ายรูปไม่ได้เหรอ 1 2 3 4โอเค ก็ได้ครบทุกใบแล้วนะ Enter เหรอ อะไรนั่นน่ะ ถ่ายรูปหมู่ของคุณกับสิ่งเหล่าชีวิตโอเค ปกติเวลาถ่ายรูปเขาได้มีอย่างนี้ให้นี่นา อ้าว อะไรเนี่ย ให้คุยตรงนี้ก็ไม่บอกอ่ะโถ ไปคุยกับหุ่นยนต์สิฟ้า ไม่รู้นี่นะน้องจีจังคนไม่รู้ยังไม่ผิดใช่มา คุณโอบอกเอวโกหกไหนหลักฐานว่าเอวเป็นคนดี นี่ไง ทั้งหมดเลยเอวเป็นคนดีอยู่แล้ว ฮะคุณเลชันแม่จ๋า แม่จ๋า สวัสดีครับคุณเลชันยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์นะครับ คุณน้องจีจังไปศึกษาวิธีการเล่นไพ่นกกระจอกมาสดๆตะกี้เลย ฉันฟังคุณหยวนพี่เลี้ยงรายงานในช่วงนี้แล้ว ถ้าอยากถ่ายรูปหมู่งั้นพาคนที่เกี่ยวข้องไปถ่ายรูปก็ได้ รุ่นเหมือนก็กลับมาพอดี มาเร็ว ฉันเพิ่งกลับมาจากข้างนอกจากพื้นที่รกร้างว่างเปล่าได้กลับสู่ฐานในโอกาสที่นี่มีสัญญาสักทีบังเอิญจัง โอ้พิมพ์เร็วมาก ถ้าอ่านได้ต้องแรปอะ เรื่องอะไรเหรอ เปลี่ยนเป็นส่งแนบไฟล์ก็ได้แล้วแบบนี้ชัดกว่า นี่คืออะไรอ่ะ ไหนขอดูหน่อย ตบมือให้ ได้ยินว่าสิ่งมีชีวิตอนินทรีย์มีวิธีการแสดงความรักหลายแบบ ผลงานสิ่งมีชีวิตพวกนี้ได้แสดงความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดออกมา ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ จุดๆฉันไม่คิดเลยว่าเจ้าพวกนี้จะพัฒนามาได้ถึงขั้นนี้ นี่มันแทบจะเป็นสังคมแห่งอารยะขนาดเล็กแล้ว พวกเขายังอยู่ในวัยเยาว์หากคำนวณด้วยอายุไขการเติบโตของสิ่งมีชีวิตอินทรีย์ก็ยังเป็นสังคมวัยเด็กอยู่ เธอมีอะไรอยากพูดกับพวกเขาไหม น่าหลงไหลมาก บางทีนี่อาจจะเป็นข้อยกเว้นที่งดงามที่สุดของฉันก็ได้ ไม่แน่ว่าเร็วๆนี้ ฉันอาจจะไปเยี่ยมสถานีอวกาศอีกครั้ง เพื่อพบเจ้าตัวเล็กพวกนี้ ตอนนี้ผลงานสิ่งมีชีวิตอยู่ในความดูแลของผู้บุกเบิก กับหุ่นยนต์พี่เลี้ยง ถ้าคุณต้องการอะไรติดต่อฉันได้เสมอ แน่นอน กิน <laughs> โปรลูกขนมไปกิน โอเค quest เสร็จสิ้นแล้ว แต่ quest ยังไม่จบนะ แต่ quest ยังไม่จบ จะกดแล้ว แต่ quest ยังไม่จบ ขอกดตัว V ก่อนนะ เป็น quest ใหม่เหรอมั้งอันนั้น ความจริงอยากเบรก quest อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใจหนึ่งก็อยากเคลียร์ quest ให้หมดก่อนเหมือนกัน แล้วก็จะได้รอสำหรับการรับ wave ของ quest ใหม่ล็อตหน้า หรืออาจจะเผื่อเวลาไปเกนชิน เพราะว่าเกนชินก็ดองไว้ไม่ใช่น้อยอยู่ตอนนี้ แต่ก็กลัวไหลค้างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ขอดูก่อนว่า มันจะเป็นสภาพไปได้ถึงขนาดไหน อ๋อนี่ห้องนอน อันนี้ระดับความหายากที่จัดเรียงได้เนาะ ผลงานสิ่งมีชีวิตเต็มแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้ แล้วเหรอ ต่อไปเป็นเรื่องเล่าขานการผจญภัย เดี๋ยวอยู่แถวนี้ก่อนละกันเนาะ อยู่ข้างตู้อบเนี่ยแหละ เผื่อจะอบรูนหมวยออกมาได้ <laughs> ขอรวบรวมเพชรอีกนิดนึงนะ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ใครยังไม่ทำรีบทำนะครับ เพชรเยอะอยู่เหมือนกันนะ ของ quest ใหม่อีก quest หนึ่งที่จะทำก็มีอยู่เหมือนกันเนาะ เอาละ สิ่งที่กลัวที่สุดตอนนี้มีอย่างเดียวคือจังหวะที่เราสุ่ม ค้าง ประวัติตอนนี้5 10 15 19 19บวก32ก็กลายเป็น51ก็มีโอกาสทั้งได้และไม่ได้เนาะ แต่จังหวะจะได้50ก็มีโอกาสเนาะ คุณไอมาแล้วเหรอลิงเกิดปลาชาเร็วรู้ดีนะ รู้ดีนะว่าจะเปิดกาชาน่ะ เอลเป็นอะไรเอลเป็นอะไรคุณโอ เอลเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดีงาม คุณไอบอกไลฟ์อะไรหลายรอบจัง <laughs> ไลฟ์โดนตัดครับเน็ตโดนตัดไลฟ์ค้าง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่เน็ตเป็นที่สายหรือเป็นที่อะไรสายก็ไม่มีแล้วเนี่ยมีแต่ Wi-Fi เดี๋ยว ตอนนี้ลองตั้งค่า OBS ใหม่ไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเป็นรอบที่ตั้งไว้เป็นค่า delay เนาะ มันก็จะ delay เท่ากับของเก่าที่เราเคยไลฟ์แหละก็20 วิ 30 วิอะไรก็ประมาณนั้น คนเลยใช้บอกน้องคือตัวอะไรคือแมวทาก คือแมวขนมครับน้องถูกทำมาจากหม้ออบขนม คุณไอบอกขอให้หลุดเลยอีกรอบเดี๋ยวเถอะฟอนเนว่านั่นคือไอไม่รู้จักอาซี่เอ้ยอันนี้อยากได้อันนี้อยากได้3 ครั้ง3 ครั้งเท่านั้น ลูนเหมย ฮือ เนี่ย แค่ E1 เท่านั้นน่ะ ในขณะที่เขตแดนถ้าไม่ได้ทำงานฝ่ายและทั้งหมดจะสร้าง damage เพิกเฉยต่อ Ignore Defense 20% เลยนะ ถ้าถึงอันที่2ได้นี่ทำลายจุดอ่อนและ Attack เพิ่ม 40% เลยนะ อย่างน้อยได้อันที่1มาก็ฮาหลูฮาหลาแล้วนะ เฮ้ยแค่3ครั้งเท่านั้น วันนี้แหละของขวัญปีใหม่ที่มีความสุขที่สุดของเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญแล้ว ดังนั้นวันนี้ จะต้องได้สิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาอย่างแน่นอนเป็นผลตอบแทนจากที่เราทำดีมาตลอดทั้งปีจากการพยายามไล่ถึง3รอบ go เดี๋ยวคือแมลงนี่แมลงเดี๋ยวเหอะ คุณไอเดี๋ยวเหอะ สีม่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมอืม อืม อืม รอ ทิ้งยุ่นมาอีกแล้วเหรอ ได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ทิ้งยุ่นได้ไหม เสี่ยวยี่ก็ยังดีนะเสี่ยวยี่ก็โหดอยู่นะ แต่อยากได้รุ่นเหมยที่สุดแล้วรุ่นเหมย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  หลับตาไว้ รอลุ้นตอนเป็นสีอย่างเดียว ปึ้งเฮ้ย มาเว้ย มาสีทองมาสีทองมาครับเย้ ทำบุญได้เกลือเดี๋ยวเหอะคุณไอเห็นไหมสีทองคืออะไรคุณเลชานบอกแต่ปีนี้คือปีที่ผมไม่คาดคิดว่าผมจะสุ่มได้น้อง เมลูซีนในวัน ขอบคุณพระเจ้าอ๋อน้องเมลูซีนเหรอ น้องเมลูซีนคือใครเหรอครับคุณเลชัน ลูนไหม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 เอ้ย กลิ่นอายแห่งอิสรภาพ ไหน เรามาลองอ่านเสียงโอดครวญของแชทกันดีกว่า ดู คุณไอบอกไปรูปไหม น้องจีจังแม่น้องจีจังรุดเลดคมๆไปดิ รุดเลดสักทีสิไม่ดูดิบูลลี่อ่ะ แต่ละคนบูลลี่อ่ะ ดูดิ ไอ้มีน้องมีทาแถมมาด้วย ปะจบไลฟ์แยกย้าย ไลฟ์เอาวีเจอกันนะโชว์จัง แม่จ๋ามาแล้วไปนอน อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ปล่อยให้มีความสุขกันเพิ่มนิดนึงไม่ได้หรอ ดูดิคนเราอ่ะ ของไลท์โคนอันนั้นเคยกดไปเท่าไหร่นะ กดไปอันเดียวพอดีเนาะ มาแถมไลท์โคนสัก10 อันแล้วกัน ตำตายนิดนึง น้องจีจังไลฟ์ไปนอนเฉยปกติน้องจีจังใจดีดิ อะไรอ่ะไม่ได้ไม่ได้ดูดิ อะไรเนี่ย ทำอะไรผิดอ่ะไป ทุกคนไล่ไปนอนหมดเลยอ่ะอะไรอ่ะโหดลุยโหดลุยเอ้ย ได้หลายคนอันหนึ่งก็ยังดี คุณโอ้ปกติคุณโอ้ก็ใจดี ทำไมแต่ละคนอยู่นานเข้านานเข้าก็เปลี่ยนไปอ่ะ อุ๊ย ignore defense
元に戻せるというのですか？
อย่างนี้ปาร์ตี้ในฝันแล้วก็สำเร็จแล้วสินะ ปาร์ตี้สายประสานของเรา ของทิงยุ่น E6 เรียบร้อย
来る者は皆客人です。やはり私に案内させてくださいな。
ชิง อันนี้ก็ได้มา2อันสินะ light cone ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ก็เป็น E1 เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นตัวโบเนียก็เป็นสายประสาน E1 ตัวแรก ความจริงต้องไม่ใช่ต้องเป็นฟูสวนสินะ <laughs> ก็ว่าอยู่ว่าแปลกๆ ฟูสวนก็เป็น อนุรักษ์ที่เป็น E1 เหมือนกัน นอนหลับแล้วล่ะ สุดท้ายก็ E1 ก็น้อยกว่าฉันหลายตัว ใครจะโหดเท่าน้องจีจังล่ะ แต่แค่นี้ก็ดีใจแล้ว แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว คุณเลชังคำถามยอดฮิต เลยสูญเสียไปเท่าไหร่ เอาจริงๆถ้าเกิดว่า สูญเสียไปเท่าไหร่ตอบง่ายมากนะเพราะว่าความจริง <laughs> ผมเติมเกมนี้น้อยมากเลย ผมเคยเติมของรถไฟไปแค่2รอบเองนะ อันนั้นคือ2ครั้งที่ผมเติมด้วย เกือบจะเป็น free to เอาจริงๆก็เป็น free to play เลยแหละ ถ้างั้นก็ทำ damage เบิ่มๆคือลือได้สินะ ถ้างั้นอีก quest หนึ่งผมจะเก็บไว้ก่อนละกันเนาะ ก่อนจากไป test damage กัน
忘却の庭に入り。
ก่อนจากไป test damage กัน แต่ตัวนี้น่าจะครับก็ไม่เป็นไร เราไม่เน้นค่าเราเน้น damage แรง <laughs>
静脈。
ชื้อ
あれは話しても通じないです。気迫を
ปึ้ง ที่สุดของแจ้ได้เท่าไหร่
根は戻る。
ชื้อ
速やかに作戦を調整しなきゃ。我に力を。
ที่สุดของแจ้เราตอนนี้จะได้เท่าไหร่ ถ้าไม่โดนมันตบตายก่อนนะ
諸悪退散。
ปรึง
天の珍奇をもって鼓舞を。
อันนี้น่าจะต้องส่งให้กับ รุนเหมยมากกว่ารุนเหมยอันติมาช้าผมไม่ทำประดับไว้
本質は同じ。
โอเค
命のいずれ風に吹き落とされる。逃げられる。そうに嵐の踏み入った守る。
เราน่าโจมตีได้ครั้งเดียวแล้วครับแล้วก็ตายยกตี้ <laughs> มีแต่ตัวบัฟ
この月下で
ทำได้เท่านี้แหละความสุขของเรา <laughs> 200,000เหรอก็ยังดี
諸悪退散。
ลาก่อนยกตี้พอ <laughs> หมดแล้วความสุขของเราเฮ้ย ทีม1รอดแล้วครับผมทีม2ไม่รู้ โอเคครับผมวันนี้ผมก็มีความสุขมากๆแล้วก็
スナーの皆様、こんばんは。
เรื่องความขัดข้องของไลฟ์ที่ผมจะต้องไปหาข้อมูลแล้วก็จัดการดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่เน็ตเป็นที่การตั้งค่า เป็นที่การอะไรสักอย่างแต่ว่ามันเป็นมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวพวกนี้จะวิ่ง โหลดไลฟ์เกี่ยวอะไรนั้นผมน่าจะเป็นไลฟ์วาดรูปที่ติดกับคุณฟ้าไว้อยู่ เคยสัญญาคุณฟ้าไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าจะไลฟ์วาดรูป ถ้าไม่ได้ป่วยก็คงจะวาดไปเมื่อวันที่29แล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดมาคงมาดึกๆเนาะ ถ้างั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆสวัสดีวันปีใหม่ครับผมแล้วก็ Happy New Year เนอะ หวังว่าจะเป็นปีเริ่มต้นที่ดีสำหรับใครหลายๆคนนะครับ
焼却人であることが判明。
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
巡回レンジャーが
ไลฟ์หน้าเราเจอกันใหม่ ขอขอบคุณทุกคนที่แวะมาครับไม่ว่าจะเป็นคุณไอ คุณวูฟ คุณโอ น้องจีจัง คุณ
ヤリーロ6に
เลชันคุณเลชันก็แวบหายไปหายมาเนาะ คุณวัตนุกิมาจาก L2 ที่มาถามเกี่ยวกับเกมขอบคุณที่แวบมาครับ
氷に覆われていた。
ขอบคุณไอก็โชคดีนะถุงเกลือหมดก่อน
通信
น้องจีจัง วูบิด ROV ฉัน ใครบิด ROV ไม่รู้ คุณโอผมลืมเลยว่าวันนี้ผมไม่ได้กินข้าว เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะ คุณโอต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพนะ
大災害を。
คุณเลช่าง FGO เท่ากับหมดตัว1พอเท่ากับ1พอเท่ากับ35 บาทโคตรโหดอ่ะ4 ถึง 5เท่ากับ400กว่าบาท ยอมเลย ก็บอกแล้ว ไงถึงเจ้าตัวจะได้ตัวที่ต้องการแต่เจ้าตัวก็หลุดตัวที่น่า ชื่อหัวหัวหรือเปล่านะนาฮิดะหรือเปล่านะ
部隊前衛がスターピースカンパニーに対して間もなく。
วิ่งแล้วคุณไอบูลลี่วิ่งแล้วจะขอบคุณไม่ขอบคุณแล้ววิ่งแล้ว <laughs> ทำไมเราก็แค่อยากได้เฟื่องฟูเพิ่มสักตัวหนึ่งมันผิดตรงไหนเนี่ย น้องจีจังบอกเดี๋ยวได้เจอโทพาร์ E6 E6 เลยเหรอโหดร้ายมากน้องจีจัง โทพาร์กับยาเอะ โดน ต้องโดนจุดๆสุดท้ายก็มีตัวสายฮิวไว้ไว้มีนาราชาตัวเดียวไว้ไว้ มีนาราเชียแล้วมีนาราชาตัวเดียวแล้วไงนาราชาโรมานอฟเลยนะตัวแบกนะ คู่กับจีผ่านเนี่ยไม่มีวันตายนะ แล้วก็เอาศัตรูไม่ตายเหมือนกัน <laughs> คำถามยอดฮิตสูญเสียเท่าไหร่ตอบแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนเปิดนาทีดาจะเตรียมถุงเกลือไว้ให้ไม่เอา โอเค วันนี้ขาดตกบกพร่องของระยะขาดตกของใครไปในหลายๆอันหรือเปล่าเนาะ ถ้ามีคนที่แวบมาในไลฟ์1กับไลฟ์2เนี่ยผมอาจจะ แวบไปอ่านไม่ได้ขอบคุณคุณกินฟันกินด้วยนะแล้วก็คุณริวด้วยที่แวบมา ไม่ต้องห่วงนะ พวกนี้เดี๋ยวตอนประมาณเที่ยงๆก็เตรียมตัวเจอแม่เสือสาวในตาสวย <laughs> โอเคไปนอนแล้วครับผมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไม่รบกวนเวลาเพิ่มแล้วบ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมนะครับใส่ใจเรื่องสุขภาพกันด้วยนะ แฮ่ น้องจีจังบอกหลัวชาคู่เจผาดอีกอะคนไทย <laughs>